สวัสดีครับวันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วัดบ้านหัวตะพานตำบลพิราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้ก็เป็นเย็นของวันที่25เนาะ25 เมษายน ที่นี่มีประเพณีก่อกองทรายขึ้นเนาะเพื่อนที่วัด ชาวบ้านที่นี่ก็ พากันมา นำขันนำครุมาเพื่อ พากันขนดินมาเพื่อมาก่อกองทรายเพื่อน ที่นี่ก็ไม่ได้ใช้ทรายเพื่อนใช้ดินในทุ่งนาเนาะเพราะว่าชาวบ้านจะผูกพันกับพื้นดินทุ่งนาเพราะว่ารอบๆวัดก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยเนาะ จะใช้ดินทั้ง4ด้านของวัดนั่นเพื่อน จะใช้ดินทั้ง4ทิศเนาะ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกของวัดเนาะเป็นทุ่งนาหมดเลยเพื่อน ชาวบ้านก็จะนำภาชนะมาเพื่อใส่ดิน เพื่อนำไปเทรวมกันเป็นก่อเป็นกองทรายเป็นกอง ทรายเนาะเพื่อนนี่ตรงกลางบริเวณวัดตรงนี้เนาะ ชาวบ้านมากันเยอะเลยเพื่อนโอ้ รถจักรยานจอดเต็มบริเวณนี้เลยเพื่อนนี่ ชาวบ้านที่นี่ก็ใช้จักรยานยนต์แล้วก็รถจักรยานเนาะนี่ เพราะว่าหมู่บ้านจะอยู่ไม่ไกลจากวัด ขี่จักรยานหรือเดินมาก็ได้เนาะแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ ขี่จักรยานมาเพื่อน นี่ เป็นภาพบรรยากาศชาวบ้านกำลัง นำดินมาเทกองรวมกันเพื่อมาก่อกองทรายเนาะ เดี๋ยวตอนเสร็จคอยดูเพื่อนว่าจะออกมาหน้าตายังไงเนาะ นี่ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ประเพณีที่นี่ก็จัดขึ้นทุกปีเนาะเพื่อนประเพณีก่อกองทราย ที่นี่เป็นหมู่บ้านในชนบทเป็นชาวนาส่วนใหญ่มีความผูกพันกับทุ่งนาก็เลย ใช้ดินเป็นของทุ่งนาแทนทรายเนาะเพื่อนไม่เหมือนชุมชนเมืองก็จะใช้ทรายเนาะเพราะว่าไม่มีทุ่งนาเนาะเพื่อนหาดินยากกว่า แต่นี้ก็รอบๆวัดก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยก็เลย ใช้ดินเนาะในการก่อ เป็นกองทราย ในการตกแต่งเนาะเพื่อน พรุ่งนี้ก็จะมีการสรงน้ำพระแล้วก็ มีการละเล่นพื้นบ้านประเพณีพื้นบ้าน มีการรำมีการ สรงน้ำพระพรุ่งนี้ เพื่อนๆที่อยากมาเที่ยว ตำบลพิรามของเรา บ้านหัวตะพานเนาะ ก็มาได้ในวัดพรุ่งนี้เพื่อน วันที่ 26 เมษายนพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เราถ่าย เย็นวันที่ 25 เนาะจะเผยแพร่ให้เพื่อนได้ชมวันที่ 26 เนาะ นี่ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ชาวบ้านกำลังเดินไป นำดินจากทุ่งนามาเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะครบทั้ง4ทิศเพื่อน ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีโบราณ ของคนสุรินทร์ในชนบทเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายทอดบรรยากาศ ชาวบ้านกำลังร่วมมือกัน เพื่อขนดินนำดินมาจากทุ่งนาเพื่อมาก่อเป็นกองทรายเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม มีความสามัคคีกันเนาะ ภาพบรรยากาศที่หาดูได้ยาก ในปัจจุบันเนาะเพื่อน มีการละเล่นวันพรุ่งนี้มีการ รำ แล้วก็มีการส่งน้ำพระด้วยวันพรุ่งนี้ เพื่อนๆก็มาเที่ยวชมได้ที่วัดบ้านหัวตะพานตำบลพิรามอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ วันที่ 26 เมษายนเนาะ ทุกๆปีเนาะ ช่วงวันเดือนเมษายนก็จะมีการ ก่อกองทรายของชาวบ้านที่นี่เนาะจะไม่เหมือนที่อื่นก็จะใช้ดินในทุ่งนาเนาะ มีความแปลกกว่าที่อื่นเนาะเพื่อนเพราะว่าชาวบ้านมีความผูกพันกับทุ่งนา ช่องวิถีคนสุรินทร์ร่วมสืบสาน ประเพณีโบราณเนาะ ให้ลูกหลาน ให้ ประชาชนคนรุ่นหลังได้ จดจำเอาไว้นะว่า ใน ชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรามีประเพณีแบบนี้เนาะ
គិតម៉ែគិតឪគិតបងគិតប្អូនគិតយាយគិតតា អញយាយអើយគិតមិនមានបានអស់អញយាយគេគិតមិនមានបានអស់អញយាយគេអើយប្រណាស់មិនអស់មិនណាស់មិននងកណោះម៉ែកណោះឪកណោះប្អូនឯងផងគិតប្អូនគិតតាបងក៏ទៅរួមិនបានពីដើមជួយរួប្រាំ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนทั่วโลกได้เห็นบรรยากาศ วิถีชีวิตหรือว่า ประเพณีท้องถิ่นเนาะของจังหวัดสุรินทร์เรา ให้ ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ ร่วมสืบสานประเพณีโบราณ เอาไว้ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเนาะ สืบต่อไปเพื่อน เป็นประเพณีที่งดงามแล้วก็มีความสามัคคีกันด้วย เราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ถูกใจในคลิปเราไม่มากก็น้อยเนาะที่เรานำมาให้ชมในวันนี้เนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จากช่องวิถีคนสุรินทร์ ของเราเนาะ
ក៏សូមឲ្យបានមានផលសូមបានឲ្យដល់គ្រប់លើគ្នាសូមបានឲ្យដល់គ្រប់លើគ្នារណាបានស្ដាប់ក៏សូមឲ្យជោគជារណាបានស្ដាប់ក៏សូមឲ្យបាទជោគជាឲ្យបងប្អូនគ្រប់គ្នាសុខសប្បាយកាយា បាទកាយា កាយា
1 2 3 1 2 3 4
តងមេតាំងអោបងប្អូន។